ครับผมเพื่อนๆครับเย็นนี้นะครับให้อาหารปลาหมอปลาดุกอะไรเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยว ไปเก็บ ตำลึงป่าหรือว่าตำลึงฝรั่งหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าตำลึงทองหรือว่ากระทกลกนะครับเดี๋ยวเอา เก็บเอาไปให้หอยปังนะครับที่อยู่หลังร้านกินกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับได้มาอีกแล้ววันนี้กับ กระทกลกหรือว่าตำลึงทองหรือว่าตำลึงฝรั่งนะครับแล้วแต่พื้นที่แต่ละพื้นที่จะเรียกกันนะครับวันนี้ หัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้เราจะเอา นะครับใบตำลึงทองหรือว่าตำลึงฝรั่งหรือว่า กระทกลกนะครับ ไปลงในบ่อหอยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาไปวัดกันกับ เมื่อเช้าเอา ใบผงชูรสลงไปนะครับ เดี๋ยวมาเทียบกันนะครับตำลึงทอง หรือว่าตำลึงฝรั่งนะครับจะ ถ้าเอาเทียบกันกับใบผงชูรสตัวไหนจะแจ่มกว่ากันนะครับ หอยจะชอบนะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ ครับเพื่อนๆอันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟอาจจะมืดสักนิดนึง นะครับอันนี้ตำลึงทองนะครับ หรือว่าตำลึงฝรั่งเรานี่แหละนะครับ ที่มีอยู่ในบ่อนั้นก็คือใบผงชูรสนะครับเพื่อนๆวัดกันครับวัดดวงครับ สองตัวนี้นะครับ เทียบกันไปเลยนะครับหอยจะออกมากินอันไหนมากกว่า หอยจะชอบอันไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่รู้ว่าหอยจะออกมาไหมเพราะว่าฝนตกน้ำฝนลงนะครับ น้ำฝนลง นะครับหอยลงไปอยู่ข้างล่างหมดเลย นะครับ นี่ นะครับเพื่อนๆหอยลงไปอยู่ข้างล่างหมดเลย นี่ที่เราว่าหอยปังหอยปังนะครับเพื่อนๆ หอยปังทำไม มีตูดแบนด้วยนะครับอันนี้ผมคงต้องแยกออกนะครับเพราะว่ามีหอยปัง ปนกันกับ หอยปังปนกันกับหอยโข่งนะครับหอยโข่งนานะครับเพื่อนๆ นะครับต้องทำการแยกบ่อซะแล้วนะครับ อันนี้ดูหน่อยสิ วันนี้น้ำดำอีกแล้วครับเพิ่งถ่ายไปเมื่อวานนะครับ เพิ่งถ่ายไปเมื่อวาน ทำไรครับคุณปูครับทำไรครับ นี่นะครับปูมีปูอยู่ 5-6 ตัวนะครับ นี่ปูนาไปเก็บมาครับ 5-6 ตัว นะครับ นี่ นะครับมีอยู่ 5-6 ตัวนี่แหละ นะครับแต่ว่าน้ำดำมากเลยนะครับเนื่องจาก ถ้าน้ำฝนลงอ่ะส่วนมากน้ำในบ่อจะดำนะครับเพื่อนๆฝากไว้ด้วยนะครับ ไอ้ตัวนี้ตายหรือมันเหลือยังอยู่วะ ตรงนี้นะครับตายแล้วมั้ง โอ้ยังไม่ตายครับเพื่อนๆ เนี่ยอยู่ในซอกเลยนะครับ ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มานะครับ นี้เข้ามาอยู่ไหมไม่อยู่ไม่เข้า นะครับ มาอัปเดตยามเย็นเฉยๆนะครับเพื่อนๆวันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือพรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะครับมาดูผลว่าระหว่าง ใบผงชูรสกับตำลึงทองนะครับ ตัวไหนจะขายออกนะครับพรุ่งนี้นะครับ หอยจะกินอะไร นะครับระหว่าง ตัวเลือก2ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปดูบ่อโน้นกันนะครับอาจจะมืดหน่อยเพราะว่าตอนนี้ มืดฟ้ามืดครึ้มฝนจะตกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับบ่อโน้นจะเป็นบ่ออนุบาลบ่อที่2นะครับ เดี๋ยวเราไปซุ่มดูสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบ่ออนุบาลบ่อที่2นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้เป็นไข่ของเดือนสิงหานะครับไข่ของเดือนสิงหานะครับก็มีพร้อมที่จะฟักเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้เป็น หอยในบ่ออนุบาลของเรานะครับเพื่อนๆนะครับก็ นี่แหละ 2-3 เดือนประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ มีทั้งปังทั้งโขงครับเพื่อนๆอันนี้ ไม่รู้โขงน่าจะโขงนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับมีปะปนมานะครับ ไข่ที่ฟักออกก็มีปะปนกันมาเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อันนี้เป็นไข่ของเดือน กรกฎาคมไม่ยอมฟักนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ยอมฟักเลย อันนี้ก็ไข่ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนเดือนกรกฎาคม นะครับ นี่นะครับผมยังไม่ได้ให้อาหารเลยเมื่อกี้ ไปทำการล้างบ่อปลา ล้างบ่อปลาดุกนะครับก็ เพิ่งกลับเข้ามานะครับฝนตกไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยนะครับ ตัวโตไหมล่ะเพื่อนๆนะครับ นี่ นะครับนี่ก็คือบ่ออนุบาลบ่อที่2ของเราเอง นะครับ ครับผมเพื่อนๆครับหลังจากที่ไปให้อาหารปลากลับมานะครับ ก็ แวะตามข้างทางนะครับ ได้ทำการเก็บใบตำลึงทองนะครับ หรือว่าบางพื้นที่อาจจะเรียกว่าตำลึงฝรั่งนะครับ บางพื้นที่อาจจะเรียกว่ากระทกลก นะครับเพื่อนๆ เราจะเก็บมานะครับ เพื่อนๆให้หอยปังกินนะครับ คลิปนี้เราเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง ใบตำลึงทอง นะครับ ใบตำลึงทองกับใบผงชูรสนะครับ ว่า หอยจะเลือกกินอะไรนะครับ ระหว่างใบตำลึงทองกับใบผงชูรสนะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็มาดูกันนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการลดต้นทุนแล้วก็ประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงหอยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งใบตำลึงนี้นะครับเพื่อนๆตำลึงไอเม็ดกลมๆนะครับ ตำลึงเม็ดกลมๆนะครับ อยู่ตามป่าตามรั้วนะครับ ขับรถไปเก็บเลยไม่ต้องปลูกนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็หาได้แทบจะ ทุกฤดูเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าหอยจะเลือกกินอะไรนะครับ คลิปนี้วันนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากอีกหนึ่งช่อง YouTube นะครับเพื่อนๆ YouTube นะครับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอก ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับงานซ่อมรถก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอก คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ สวัสดีครับ